สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 8 สิงหาคม 2563 ครับ ข่าวดีสำหรับอสมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ของบกลางจากสำนักงบประมาณ เป็นค่าตอบแทนให้อสมแล้วครับ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2563 ครับกระทรวงสาธารณสุขมีหนังสือด่วนที่สุดถึง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเรื่อง ขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะครับ หนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือด่วนที่สุดจากกระทรวงสาธารณสุขถึงสำนักงบประมาณ นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นผู้ลงนามแล้วนะครับ และหนังสือฉบับนี้ก็ ส่งถึง สำนักงบประมาณเรียบร้อยแล้วครับรายละเอียดในหนังสือครับเป็นการของงบประมาณให้อสมและอสสทั่วประเทศไทยจำนวน 1,054,729 คนนะครับ แต่ละคนจะได้500 บาทต่อเดือนนะครับ เป็นค่าตอบแทนในการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคไวรัส โคโรนา 2019 นะครับ จะได้500 บาทต่อเดือนตั้งแต่เดือนมีนาถึง กันยา 63 รวมจะได้คนละ 7 เดือนหนังสือฉบับนี้ก็เป็นการ ของบกลางจากสำนักงบประมาณให้ดำเนินการจัดสรรงบ นะครับ 3,622 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ ถึงขั้นตอนนี้แล้วก็อสม ก็รอรับได้แล้วครับ คาดว่าอีกไม่นานอสมก็คงจะได้รับนะครับตอนนี้ถึงขั้นตอนของงบจากสำนักงบประมาณแล้วนะครับ สวัสดีครับ